จะหลบลม เพราะเจอลมเลยต้องยอมนั่นสิฉันหลบคนหอมฉันโดนหอมทุกที
มีแบงก์
3 ใบ
แลกเป็นเงินไทยได้ที่ไหน ใครรู้บ้าง
2536
แบงก์ตั้งแต่ปี 2536 เนี่ย
ไม่
แลกเป็นเงินไทยได้ที่ไหน
อย่าวางใจ อาจารย์ใช้คำว่าบ้านเรา
วันนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2567 ที่ตลาดเจจิริแยกเจสัตหีบชลบุรี งานวันเกิดหนูเอง เย้รักนะคะ
ณ ปทุมคาเฟ่นี่รถไฟจิ๋ว คนละ60 บาท วันที่ 21 มิถุนายน 2566 มากันสองคนเอง จะไปดูลิเกสอนรามน้ำเพชร ที่วัดโบสถ์ นี่ นั่งรถไฟด้วยคนละ60 บาท
นายปรีชา รุประสงค์ ตาผมเอง เป็นเถ้าแก่สู่ขอ และรดน้ำสัง เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2527 ที่บ้าน ช่องนนทรี ยานนาวา
ไปไกล พูดจาแบบนี้ อ้าวตังได้แล้วอะไรก็ได้แล้วต่อไปก็ ต้องรบกวนพี่หมอดา ช่วยเคลียร์ห้องให้หน่อย มาเช้านี้ ก็คุยกันบ้างแล้วแล้วก็ ใครอยู่คู่ใคร ถ้าคิดว่า อยู่บ้านแล้วสะดวกสบายเหมือนที่บ้านอาตมาก็ขอบิณฑบาตว่าคงจะไม่สะดวกสบายเหมือนที่บ้านนะอาจจะต้องช่วยเหลือกันดูแลกันบ้างแล้วก็อโหสิกันและกันบ้าง มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในครั้งนี้ก็ไม่มีอะไร ที่มันอาจจะนอนคับแคบไปนิดนึงแต่ก็ต้องทนเอาหน่อยดีกว่านอนที่วัด เพราะว่าที่วัดไม่มีอะไรแต่ ต้องขอบิณฑบาตญาติโยมคณะเรานี่แหละ คนไหนที่นอนวัด ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะดูแลให้อย่างดี พี่นัทเอาเต็นท์มาใช่ไหม
ครับ
พี่เดินเอาเต็นท์มาก็ตัดเอาพี่นัทออก แล้วก็ใครที่จะนอนวัด ก็ขอให้แจ้งความประสงค์ด้วยส่วนใครจะนอนรีสอร์ทมันเต็มจริงๆผมเหมา